กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ตึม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 ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซล่ามชี ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชดาสวมพลัน ต่อตอกตัก หุนหันนะทอฐานละเข้ามารองจะกระดิงจิกระเดียม ทอนางมนโทหน้าขาวทอพุทธเท่าเดินย่อง นอนเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุง ทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปาตากลม พอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักฮียอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ รอเรือ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวขนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยอง ออ่างเรืองรองและฮอนกฮูก
จาจอ
โอเค จบไหม จบ จบแล้วนะ
โอเคเสร็จแล้วมา
สระอะสระอาสระอิสระอี เขาน่าจะยังไม่อยากเก็บแน่ๆเลยแอร่า ชอบภาษาไทยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะแอร่า ต้องให้อ่านทุกวันเลยนะ ร้องเป็นแบบ เมื่อก่อนจะเป็นเริ่มแบบเพลง เอ บี ซี เดี๋ยวนี้มาเป็นภาษาไทยแล้ว
อันนี้ไหม
สระอะ
สระอาค่ะ
สระนะคะ อะอาอีอี
อาอาอีอี
อันไหนอะ
อะ
ไม่ใช่ อันนั้นอุ อันนั้นอู ได้ทานกี่โมงไม่ต้องรีบไปละเดี๋ยวจะไม่ได้กิน หอหีบใส่ อุ้ย ติดเลยเห็นไหม กายร้องกลายเป็นว่าเพลงที่ร้องทำ
ดอเอ๋ยดอไก่
ขอไข่ก็อยู่ในเล้า ขอขวดนั้นมันของเรา คอควายนั้นไปเข้านา คอคนเขานั้นขึงขังและคอรักคัน เอาจริงๆนะทุกคนเมื่อก่อนท่องไม่ได้นะ ท่องได้เพราะแอร่าเนี่ย ตึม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  ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภะใช่ไหมตอชดาสวมพันตอปักตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนั้นมุนโทหน้าขาว ทอพุทธเท่าเดินย่อง นอนเนนำไม่มอง
เจ็ด
ตอนนี้หมดอาเสร็จแล้ว ได้กินแล้วในที่สุด ใช่เอาไหมคะ
เจอตัวตาย
เสียงดังฟังชัดมาก
เจอตัว
กอไก
เจอ่ ตัว
ไก่ ขอไข่นั้นอยู่ไหน ขอไข่อยู่ไหน อยู่ในเล้าใช่ไหม ขอขวดของใคร
ทุก
มามีเอาไข่ไหมคะ เอาไข่ไหม
ทำเผื่อเปล่า
นี่ไงมีสามฟอง
ตัว Mommy hot is hot
ไม่ฮอตค่ะ อันนี้ของแอร่า
อันนี้ hot
อันนี้ของโอมา
อันนี้ hot ไหม
ไม่ฮอตค่ะ ไม่ร้อน ดูสิ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะ
อันนี้ hot ไหม
เขาถามผมน้องเซ็ตหรือธรรมชาติ
ดมไหม ธรรมชาติเลยค่ะ วันนี้ฟู
โอ้อะ
อ่าร้อนนะคะ
จอนค่ะ นั่น
ทำไมวันนี้ผมฟู
จะมี อาทิจะเป็
สระแล้วเป่า
น
นี่ค่ะแบบนี้เห็นไหมให้โอมาด้วยนะ แบ่งโอมานะ ผมฟูเป่าแล้วนะ
Thank you.
สระสระเมื่อเช้าแล้วก็เป่า เป่าก็จะฟูเป็นพริพริเศษระวังเลอะเสื้อนะคะ เสื้อเสื้อเสื้อ
น้องกี่ขวบอีกละ
สองขวบเก้าเดือนค่ะ ทำผมร้านไหน ร้านซาร่าซาลอนค่ะ ร้านแม่นี่แหละ แม่ซาลอน ไม่กินด้วยได้ไหม น่ากินจังเลย ไข่ก็กำลังได้อยู่นะ ขนาดแอร่าปิดปิดเปิดเปิดนะ ว้าย ถุงไม่มี ถุงขยะไม่ได้ใส่เอาไว้ เละเลย ไม่ต้องใส่ถุงขยะแล้วล่ะ
พ่อไปไหน
โอ้โหคำใหญ่มาก อุ้ยระวังหกไหม ใหญ่หก หกใช่ไหม
อืม
ระวังเลอะเสื้อนะ เสื้อใหม่ด้วยอ่ะ กินดีๆค่ะ มันก็ยังมีความ อันนี้อยู่นะ มีความตูมอยู่นะ ตูมในใน มีความตูมใน ตูมใน
เอ๊ะโอ้ย
มีความตูมใน เป็นยังไงอร่อยไหม นี่
ช่องส่งของขวัญไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าปักตะกร้ามันปิดกั้นทำไม เพราะว่ามีของกินแล้วก็ไม่ได้ปักตะกร้าไง เนี่ยมันเห็นของกินแล้วก็ไม่ได้ปักตะกร้า เห็นซอสเห็นอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ปักตะกร้าก็โดน แล้วตอนนี้ไม่ให้ปักแล้ว อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้รวบผมให้แอร่าดีกว่า มีคนทักมา
อะ อะไรนะ
อยากเห็นแอร่ารวบผม คุณแกรนมัม ของขวัญไม่ได้อ่ะ คือเหมือนเรา เรามีของกินเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ปักตะกร้าก็เลยโดน โดนแบน ไม่เป็นไรค่ะ แค่เรามาคุยกัน แต่ว่า เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีพี่แอชเขาจะมีกาแฟมาฝากทุกคน เดี๋ยวรอเลย พี่แอช have some coffee for you guys. Looking forward for that นะคะ
มื้อเช้าทานไข่ต้มอย่างเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวมีกระเป๋าเอามีขนมปังแล้วก็มีโบโลน่า โบโลน่า plant-based อยากเอามาโชว์แต่ว่าไม่น่าจะได้เดี๋ยวโดนอีก อร่อยไหมคะ มีความสุขเนาะ กินอะไรร้อนๆที่เราทำกันเองใช่ไหมคะ happy ไหม happy ใช่ไหมคะ
สนใจซื้อค่ะทักไลน์มาหน่อยนะคะ ไอ ดี
อันนั้นอันนั้นไม่ อันนั้นไม่ใช่อ่ะ อันนั้นไม่ต้องอ่าน อันนั้นเป็นเหมือนแบบ ใครมาแบบนี้เยอะมาก
เหรอ
ใช่ มั่นใจผมคะทางนี้อยากโศก ปล่อยผมแล้ว ปล่อยผมร้องแล้ว จริงเหรอ อายุเท่าไหร่ก่อนดีกว่า <laughs> อันนี้ก็มีความรู้สึก ไม่รู้ว่าแอร่าเขา แต่เขาก็เราก็จะบอกเขานะว่าเขาเป็นคนพิเขาเป็นคนที่ผมไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาแบบ เราก็จะบอก อุ๊ย เราเราจะใช้ประมาณว่า เป็นเรื่องปกติ มากกว่าน้องห้าขวบค่ะ อ่า น้องห้าขวบน้องอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเพราะโดนเพื่อนล้อด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กลัวเหมือนกันเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเขาโดนเพื่อนล้ออย่างเงี้ย น้องฟู อะไรอย่างเงี้ย หรือมันต้องมีอยู่แล้วอะ แต่ตอนนี้แม่ก็กังวลเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่คนในสังคมเขาเห็น ไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาจะไม่ได้ เขาก็จะแบบ เขาอาจจะชมว่าน่ารักแหละ อุ๊ยผมฟูอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันไปเป็น มันไปจี้เขาเกินไปว่าเออทำไมมันฟูแล้วมันมันแตกต่างหรออะไรอย่างเงี้ย จริงๆซะว่าก็ทำให้เป็นเหมือนปกติไป แล้วก็ส่วนความมั่นใจอ่ะเราก็ไปโฟกัสอย่างอื่นแทนว่าเออไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนี้นะมันหาหาความชอบอื่นๆให้เขา อืม อันนี้ก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าคุยนะ เป็น topic ที่น่าสนใจมาก น้องเรียนอินเตอร์ไหมคะ น้องยังไม่เรียนเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้คืออยากให้แบบเอาจริงๆนะ อยาก homeschool อะ <laughs> ไม่อยากให้ไปโรงเรียนเลย ฉันไม่อยากให้เธออยากไปโรงเรียนไหม อยากไปโรงเรียนจริงเหรอ
จริง
จริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ
ที่โรงเรียนมีอะไรคะ ที่โรงเรียนมีอะไร ที่โรงเรียนมี teacher เหรอ
I don't want to water fish.
อ๋อ อยากกินกาแฟยัง เอ้ย อยากทำกาแฟยัง เอาไว้กินไข่ให้หมดก่อนค่ะ พี่กวนเอาไม่กันมาไม่แกะอันนี้ ครึ่งหนึ่ง half half
No.
อิ่มแล้วเหรอ ขนมเอาขนมปังไหมขนมปังเนยไหม
Yes. Mm.
ขนมปังเนยไหม
I don't want to go down.
โอเค อ่ะ กินก่อน ระหว่างที่หนู go down ไม่จะได้เคลียร์ปัญหา เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะคะ บอก see you พี่ๆ เดี๋ยวไปไปเอาป๊าป๊ามาได้ไหมป๊าป๊ามาทำ coffee ได้ไหม ได้ปะ ทำ coffee ให้มามีหน่อย ได้ไหมได้ไหมมามีอยากกิน coffee อ่ะ ให้ป๊าป๊ามาทำ coffee ได้ไหม ได้ไหม
You want to go down.
เดี๋ยวไปเรียกไปเรียกบาริสต้ามาแล้ว
Yeah.
บอกป๊าป๊ามาทำกาแฟแล้ว ป๊าป๊าทำกาแฟแล้ว โอเคมา ขอเคลียร์ปัญหานิดนึงนะทุกคน ขอเคลียร์ปัญหานิดนึงตอนนี้มันปักตะกร้าอะไรไม่ได้เลย มันบอกว่า แอลล่าเลือกให้ <coughs> แอลล่าเลือกให้ค่ะ
Uh-oh.
อยากกินกาแฟมากเลยไม่มีคนทำกาแฟให้ เฮ้ยมีคนมาแล้ว Daddy มาแล้วขอเสียงปรบมือ ถ้ามาแบบนี้ แล้วแล้วก็ฮะ
She foiled my plans. She foiled my plans. <laughs>
She for your plan ถ้ามาแบบนี้แล้วแล้วก็นะ
No, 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 no.
โอ้โหไลโน่เหลือ เกิน
Yes, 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 yes.
ทำมาแบบนี้แล้วแล้วก็นะ everybody say ค้างคาวกินกล้วย already
<laughs>
ทำมาแบบนี้แล้วแล้วก็นะ
Start the music, baby.
กินไหมกาแฟซื้อหนึ่งแถมหนึ่งติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
How'd you find me?